สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวดีๆ ที่จะชวนให้เราได้มองชีวิตจากมุมมองใหม่ๆมาฝากกันค่ะ โดยเฉพาะใครที่ไม่มีลูก แล้วเคยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือเคยมีคำถามในใจว่าทำไมเราถึงไม่มีลูกเหมือนคนอื่นเขา ขอให้ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ เพราะบางทีการไม่มีลูกอาจไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจอย่างที่คิด แต่กลับอาจเป็นบุญที่คนบางคนยังไม่เข้าใจค่ะ เรื่องราวนี้เป็นการสนทนาระหว่างพระอาจารย์และลูกศิษย์ค่ะ ลูกศิษย์ถามว่า หลวงพ่อเจ้าคะ ดิฉันไม่มีลูกเลย แบบนี้เป็นเพราะลูกไม่มีบุญใช่ไหมเจ้าคะ พระอาจารย์ตอบทันทีว่า มีสิโยม จะไม่มีบุญได้ยังไง อาตมาขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่า คนที่ไม่มีลูกน่ะ เป็นคนที่มีบุญนะ ในทางกลับกัน คนที่มีลูกต่างหากที่มีกรรม ลองถามเขาดูสิว่าเลี้ยงลูกมันเหนื่อยไหม เป็นทุกข์ไหม พระอาจารย์อธิบายต่อว่า ลูกดื้อก็ทุกข์ ลูกไม่เชื่อฟังก็ทุกข์ ลูกไปทำอะไรให้พ่อแม่ต้องเสียเงิน เสียหน้าก็เป็นทุกข์ ลูกไม่ใช่ของเล่น แต่บางทีก็แบมือขอเอา พ่อแม่ก็ต้องหาเงินเลี้ยงเขาไม่จบไม่สิ้น ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยโยม ท่านพูดด้วยเมตตาว่า หากไม่มีลูกก็ไม่ต้องหาเงินไปเลี้ยงใคร ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าลูกจะเป็นยังไง โตมาเป็นคนดีไหม โยมคิดดูสิ ไม่ต้องเลี้ยงลูก ไม่ต้องเป็นห่วงใคร นั่นแหละถึงเรียกว่าสบายใจและมีบุญมากกว่าเยอะ ลูกศิษย์เลยถามต่อ แต่หลวงพ่อเจ้าคะ ถ้าคนหนึ่งมีลูก อีกคนไม่มีลูก ตอนแก่ คนที่มีลูกได้ลูกดี ก็ดูแลพ่อแม่ ส่วนคนไม่มีลูก ใครจะดูแลเจ้าคะ ใครจะมีกรรมมากกว่ากัน พระอาจารย์ก็ตอบว่า คนไม่มีลูกก็จะหัดพึ่งตนเอง อยู่คนเดียวได้ ก็จากไปได้อย่างสงบ โอกาสที่จะได้ลูกดีน่ะ มีน้อยกว่าลูกไม่ดีเยอะ พอลูกไม่ดีก็ต้องเสียใจ ไม่สบายใจ กลายเป็นทุกข์เปล่าๆ พระท่านเองก็ไม่มีลูกใช่ไหม ก็อยู่ไปเรื่อยๆ เตรียมใจจากไปเสมอ ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้คาดหวังใครจะมาดูแล คนไม่มีลูกจึงไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีใครอยู่กับเรา เพราะเราอยู่กับสติและการพึ่งตนเองได้อยู่แล้ว พระอาจารย์ท่านยังยกตัวอย่างที่น่าคิดไว้อีกด้วยว่า ต้นไม้ถ้าลูกมันรดไม่ดี คนก็โค่นทิ้ง ไม่มีใครอยากดูแล แต่ถ้าลูกหวาน ลูกมันลูกอร่อย เจ้าของก็จะดูแล ใส่ปุ๋ย รดน้ำ ตัดแต่งกิ่งให้ดี มนุษย์เราก็เช่นกัน ถ้าลูกดี คนก็ชมพ่อแม่ แต่ถ้าลูกเลว คนก็ด่าพ่อแม่ตามไปด้วย พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สิริมงคลของคนเป็นพ่อแม่อยู่ที่ลูก แต่ถ้าลูกไม่ดีก็กลายเป็นอับมงคลที่ย้อนกลับมาหาพ่อแม่เช่นกัน พระอาจารย์สุชาติอภิชาโตท่านยังเคยพูดไว้ว่า ประเภทของบุตรแบ่งโดยคุณธรรมได้3ชั้น อภิชาตบุตร ลูกที่มีธรรมะสูงกว่าพ่อแม่นำความเจริญมาให้ อนุชาตบุตร ลูกที่มีคุณธรรมเสมอพ่อแม่รักษาวงตระกูลไว้ได้ อวชาตบุตร ลูกที่คุณธรรมต่ำกว่านำความเสื่อมเสียมาให้ และยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวจากหลวงพ่อประสิทธิ์ถาวโร แห่งวัดถ้ำใหญ่ปริกที่กล่าวไว้ได้ลึกซึ้งใจมากค่ะ เรื่องของหลวงพี่หมอใหญ่ ซึ่งแต่เดิมเป็นนายแพทย์ แต่ลาออกจากงานมาบวช แล้วมีเพื่อนส่งการเชิญไปงานแต่ง หลวงพ่ออ่านแล้วบอกให้เขียนอวยพรว่า แด่คู่บ่าวสาว การเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อมีคนแย้งว่ามันจะดูแช่งเกินไปไหม หลวงพ่อก็อธิบายว่า งานแต่งงานไม่ใช่มงคลหรอกโยม เป็นการเริ่มต้นความวุ่นวายใหม่อีกอย่าง ต้องแบกรับชีวิตคู่ แถมมีลูกมีเต้าอีก แทนที่จะได้บริหารจิต ก็ต้องไปวุ่นกับขันของคนอื่นอีก หลวงพ่อท่านจึงกล่าวปิดท้ายไว้ว่า งานแต่งงานเป็นอวมงคล แต่งานศพต่างหากที่เป็นมงคล เพราะเราจะได้พิจารณาความจริงของชีวิต ได้เห็นสัจธรรม เห็นการเกิดแก่เจ็บตาย และอาจได้ดวงตาเห็นธรรม หวังว่าเรื่องราววันนี้จะช่วยให้ใครหลายคนที่ไม่มีลูกได้เบาใจขึ้น ว่าเราไม่ได้ขาดอะไรเลย เราเพียงแค่ได้รับบทเรียนของชีวิตที่แตกต่างกันไปเท่านั้นเองค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทางธรรมะ มีปัญญาในการดำเนินชีวิต และพึ่งพาตนเองอย่างมั่นคง และหากฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ดีมีประโยชน์ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องธรรมฟังสบายด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ ขอให้มีแต่ทรัพย์ที่ดี โชคดี และบุญหนุนนำเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ